สวัสดีครับมาพบกับพวกเรานะครับกับรายการเสพย์หนังสำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วงรสนิยมหนังนะครับบอกได้เลยว่ารสนิยมหนังเทปนี้เป็นเทปที่พิเศษมากๆแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมชอบพี่นักแสดงคนนี้มากๆเพราะว่าเขามีผลงานในการแสดงที่
ครับ ขอบคุณ
ผมดูแล้วผมเชื่อว่าเขาเป็นเรื่องของเป็นคนนั้นได้จริงๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอให้ทุกท่าน ปรบมืออย่างกึกก้องล้นหลามให้กับ คุณเบนจามินโจเซฟวานีด้วยครับผ
ขอบคุณครับ
ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ช่วงนี้ก็ อ่านบทครับอ่านบทแล้วก็ทำเพลงอะไรเงี้ยกำลังแบบว่า
อ่านบท ทำเพลง
mix and master อยากปล่อยเพลงอะไรครับใช่
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่พยายามจะปล่อยเพลงให้ได้ปีนี้อะไรเงี้ย
ปีนี้ทันปีนี้นะ
ใช่ใช่
เพราะเห็นมีไปถ่าย MV มาด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถ่าย MV แล้วก็ mix master ก็น่าจะปล่อยช่วงแบบเดือน ตุลา
พฤศจิน่าจะพฤศจิ
พฤศจิครับกลางกลางพฤศจิอะไรเงี้ยถ้าทันนะ
ไป ทันดิ
ทันดี
พี่โถ
<laughs> สาธุ
สาธุเลย
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับงานช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างนอกจากทำเพลง เมื่อกี้ตอนต้นบอกว่าอ่านบทใช่ไหมบทนี้เป็นบทอะไรยังไงเอ่ย
ใช่ เหมือนปีหน้ามีโปรเจกต์อะไรเงี้ยมีโปรเจกต์อยู่แล้วก็มีคนชวนไปเล่นนะครับผมแล้วก็อาจจะยังบอกแบบเรื่องรายละเอียดบทไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็จะเป็นหนัง
ไม่ได้ มัน
feel ใหม่เลย ก็ จากมือปืนมาหนังเรื่องนี้คือมันคนละช่องกันเลยครับ
อ๋อเป็นของ พี่พุทธทำคนเดิมคนทำคนเดิมป่ะ
ไม่ใช่เป็นพี่ถาครับ
ไม่ใช่แล้ว อ๋อพี่ถามาทำ
ใช่ครับแล้วก็
แต่จะเป็นคนละช่องเลยใช่ไหม
เป็นคนละช่องเลยอันนี้ก็แบบติดมีธรรมชาติมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีก feel หนึ่ง
ไอ้ เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรขายวัฒนธรรมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่เป็น feel นั้น
ก็มีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยแล้วก็เป็น เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจกัน
<laughs> ใช่ครับ ช่วงนี้ก็เตรียมตัวอยู่อะไรเงี้ยครับผมครับ
โอเคงั้น นิวถามหน่อยส่วนใหญ่ เบนเป็นคนดูหนังบ่อยไหมเอาตั้งแต่เด็กอะ
ตอนเด็กก็ดูบ่อยมากเว้ยตอนเด็กดูบ่อยเพราะว่าตอนเด็กพอเราไปเรียนเราเบื่อ
จนโตมา
การเรียน <laughs> กลับมาเราก็ต้อง entertain ตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยตอนเด็กมันเลยมีเวลาดูครับ แล้วก็แต่พอเริ่มวัยรุ่นปุ๊บก็เริ่มไปหันไปทางเพลงมากกว่า
เพราะ มันแค่ฟังแล้วมันอยู่เพื่อนๆก็ฟังด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วก็แต่พอเริ่มกลับมาเนี่ยช่วงเนี้ย ก็เริ่มกลับมาดูหนังมากขึ้น ใช่ใช่ก็มีช่วงหายไปแป๊บหนึ่งไอ้ยก็ไม่แป๊บอะนานอยู่อะ
ที่แบบในช่วงฟังเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
และไอ้ผมแสดงว่าไอ้ช่วงฟังเพลงอ่ะน่าจะเป็นช่วงที่แบบอยากทำดนตรีอยากมีไอ้ moment นั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันจะเป็นช่วงเหมือนวัยรุ่นกำลังค้นหาตัวเองมั้งแล้วอยาก
แบบเอ้ยอยากจะทำสิ่งนี้ก็อยากทำสิ่งนั้นก็อยากทำ
ใช่เหมือนจันก็มีปล่อยเพลง
ใช่ไอ้ปล่อยอัลบั้มไปแต่ไม่เคยแต่ยังไม่มี
หาหาฟังได้ไหนครับ
MV เลย YouTube ครับหาฟังใน
อ่า
YouTube
นี
Sleep It Down
่ นี่ Sleep It Down
ใช่ ก็ มันอยู่ที่สมัยกับยุคของมันนะเนาะ
อืมอืม
ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีนะแต่ว่าถ้าอย่าง
ครับ
การดูหนังของเบนเบนดูจากอะไรบ้างอ่ะ
จริงๆดูได้หมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยดูได้หมดเลยครับดูได้หมดแต่บางทีก็จะดูจากผู้กำกับกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่หนังที่แบบที่กลับไปดู
ดูได้หมดเลยใช่ไหม อืม
บ่อยๆอย่างเงี้ยก็จะเลิกจะอิงจากนักแสดงกับผู้กำกับอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับใช่
พอจำได้ไหมว่าภาพยนตร์เรื่องแรกที่ดูในโรงคือเรื่องอะไร
ตอนแรกก็จำไม่ได้นะแล้วก็โทรไปหาถึงขั้นโทรไปหาพ่อ
เออเออเออ
<laughs> เออโทรไปหาพ่อพ่ออยู่เชียงใหม่เออโทรไปว่าเฮ้ยพ่อจำได้ไหมแล้วตอนแรกพ่อก็มั่นใจไว้ว่าแบบมันจะจำได้ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะใน
ในการเอาความทรงจำนั้นกลับมา
ใช่มันเหมือนมันจะเป็นคำถามที่ว่าแบบถามปุ๊บจำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะมันคือหนังเรื่องแรกมันก็ควร
เออเออ
impact หรือ something ใช่ไหมซึ่งมัน
Impact เออเออเออ
impact แหละแต่แบบอาจจะไม่ค่อยได้คิดแต่พอมาเออนั่งคิดกับพ่อใช้เวลาครับแล้วไปไปมาๆก็นั่งคิดระหว่างแบบไม่รู้ว่าเป็นไททานิกหรือว่า Toy Story 2
อืมคือมีสอง
ใช่
choice
มีสอง choice จำไม่ได้ว่าดูอันไหนก่อนเนี่ยเออแต่ก็ impact ทั้งคู่แหละ
แต่ก็ดูทั้งคู่ฮะ
ใช่ใช่แต่ให้ผมเดาน่าจะ Toy Story 2 ทอมแฮงส์นะเป็นใช่ไหมทอมแฮงส์
อืม
ทอมแฮงค์ว่าใช่ไหมทอมแฮงค์เป็นคนที่ลงเสียงให้กับตัววูดดี้ใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่ทำไมใช่ใช่
แล้วบัสไลเกียร์นี่ใครจำได้ไม่รู้ไหม
บัสไลเยียเป็น ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเออจำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้ใช่ไหม ใช่ครับ
คนไทยอ่ะ
อันนี้ไปคนไทยอ่า
แกก็อันนั้นไปอ๋อ Toy Story แล้วเป็นยังไงบ้างการดูหนังครั้งแรก มันเปิดอะไรบ้างมันดีไหม
มันดีมันดีอยู่แล้วครับดูหนัง ครั้งแรกในโรงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไม่ได้มี
อ่า
Netflix ไม่ได้มีอะไรแบบที่บ้านก็เป็นน่าจะเป็นเทปวิดีโอป่ะฮะ
โอ้ยยุคนี้เลยอะผมอะ
ใช่ครับ
นิวนี่แบบเช่าวิดีโอ
ถ้ายุคเช่าวิดีโอครับ
ยุคเช่าวิดีโอ
ก็เป็น ก็ลง
เทปคาสเซ็ต
ตอนเด็กก็จำได้ว่าเข้าไปในโรงมันแบบมันมีทั้ง surround แบบ system เสียงมัน
อ่า
immersive มากๆอ่ะ
เออเออใช่ใช่เพราะว่าไอพอตอนเราเด็กอ่ะมันไอ
ตอนเด็กๆอ่ะใช่ไหม
ในโรงหนังกับอุปกรณ์พวกเนี้ยมันทำมาเต็มอยู่แล้วเพื่อคนดูหนังอ่ะแล้วพอคนเข้าไปดูอะยังไงมันได้หมดทุกอย่างของที่เขา
ใช่ ใช่ครับ อืม
ที่คนแตะเขียนคนที่ผู้กำกับอยากให้ได้เห็นอ่ะ
อืมอืม
ถูกไหม
ถูกครับแล้วมันก็ยุคนั้นเป็นยุคแบบยุคทองของภาพยนตร์เลยป่ะใช่ไหมตอนนั้น
อ่าใช่เป็นยุคที่เหมือนกับหนังดีหนังไม่ดีมันค่อยๆบูมค่อยๆบูมขึ้นมา
อืมเหมือนคนตั้งใจจะไปดูหนังกันจริงๆเพราะว่าแบบใช่ไหมเออแต่ช่วงก่อนโควิดป่ะที่
เออเออเออใช่ ก่อนโควิดอ่ะ
มันมีจังหวะช่วงซบเซาไว้ใช่ไหม
ใช่ก่อนโควิดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งที่จากต่างประเทศด้วยแล้วก็จากนู่นนี่นั่นด้วยว่าหนังมัน เหมือนกับยอด ยอดของค่ายของนู่นนี่มันไม่มันลด
มันน้อยลงมันน้อยลง
มันน้อยลง แล้วก็ มันบางค่ายของต่างประเทศเขาเลยตั้งใจจะไม่ฉายโรงขายสตรีมมิ่งเลย
อืม
ตัดปัญหา
น่าจะเป็นพวกเทคโนโลยีอะไรเงี้ยพวก
ใช่
Netflix พวกอะไรเงี้ยน่าจะมา disrupt อะไรเงี้ยครับ
มันจะเป็นส่วนนี้
แต่ก็งงเหมือนกันนะว่าอยู่ดีๆก็คนไทยก็กลับมาอินหนังกลับมาดูอยากเข้าโรงอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าแบบสตรีมมิ่งก็คงอยู่ยาวเลย
เออ
อืมใช่ครับ
สุดท้ายก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ถ้า พอจะมีหนังหรือว่าภาพยนตร์สักเรื่องไหมที่แบบ มี dialogue หรือว่าคำพูดหรือแม้กระทั่งฉากของตัวละครเนี้ยพูดสักอย่างหนึ่งหรือว่าทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้เบนเนี่ย เอ้ยคลิกเลยว่า มันกระตุกความคิดกูอะแล้วเอ้ยมึงพูดถูกอ่ะเออกูต้องทำแบบนั้นอะ
อืม อ่า
แบบเปลี่ยนใจเปลี่ยนชีวิตได้เลยอ่ะมีไหม
มีมันมีหลายเรื่องอยู่นะ
ทุกคนพูดเหมือนกันทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ามีหลายเรื่อง
มีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง จริงๆนึกถึงหนังตอนแรกหนังหนึ่งเรื่อง Seven Pounds อ่ะช่างแม่งช่างแม่งจำชื่อไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้Dead Poets Society
อ่า
ที่โรบินวิลเลียมส์เล่นนะครับ
อ่า
ได้ดูปะ
ได้ดูจำได้อยู่นะอยู่ไง
ได้ดูใช่ไหมครับ ใช่ครับรู้สึกว่าหนังเรื่องนั้นมันเป็นหนังที่แบบดูแล้วมันอิงเรื่องปรัชญาชีวิตเรื่องอะไรหลาย
มันอิงในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวที่มันสามารถไอ้นั่นได้อ่ะ
ๆใช่ครับใช่เหมือนเรื่องครูคนหนึ่งที่เหมือนสอนเด็กนักเรียนแล้วก็พยายามจะเอาเด็กเหมือนพยายามจะสอนให้เด็กเป็นตัวเองแล้วก็หลุดออกจากกรอบ ของธรรมเนียมอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างเก่าแก่เก่าอะครับอืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยคนึงที่เขาพูดว่าอะไรนะ คืออะไรนะเดี๋ยวนะ seize the day อะครับ
ที่
มันจะเป็นซีนที่เหมือนโรบินวิลเลียมส์กับเด็กที่เพิ่งเข้ามายืนด้วยกันแล้วก็ดูเหมือนเป็นเซตนักเรียนที่เคยมาเรียนที่นี่อยู่แล้วเป็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วครับ
อ่า อ๋อที่จบไปแล้ว
แต่เผลอๆเหมือนแบบย้อนกลับไปถึงรุ่นพี่แบบ ที่แบบโหย้อนไปหลัก50-80 ปีเหมือนโรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนของ elite นะฮะ
อ่า
มันมีมานานมากแล้วมันเป็นโรงเรียนของ
อ่า
elite คือแบบเด็กหัวกะทิมาเรียนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ซึ่งมัน tradition มากๆแบบมันเป็นโรงเรียนที่มันแบบ เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอะไรเงี้ย
culture หลายๆอย่าง
culture ที่เป็นวัฒนธรรมเก่าๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่มันก็มีเสน่ห์อะไรของมันแหละแต่โรบินวิลเลียมส์เขาจะน่าจะเป็นครูที่ค่อนข้างหัวเขาบทด้วยและหัวทันสมัย
อ่าล้ำหน่อยไม่อ่า
ล้ำหน่อยอะไรเงี้ยเออเขาก็จะสอนอีกแบบหนึ่งเขาก็จะเจอปัญหาของเขาในโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็พยายามปลูกฝังอยากให้เด็กอ่ะ
อ่า
เป็นตัวเองกล้าตั้งคำถาม
อ่า กล้าตั้งคำถามเป็นตัวเอง
ใช่กับอะไรที่แบบว่ามันเคยมีอยู่แล้ว
อ่า
มันไม่ผิดที่จะเป็นอย่างนั้นเพื่อที่จะค้นหาตัวเอง
อ่า
แบบตกตะกอนแล้วเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเขาใช้คำว่า Carpe diem มั้งแบบ seize the day ก็คือเหมือนคนเราอะชีวิตมันสั้น
อ่า
เราไม่รู้เราตายเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ให้ใช้ชีวิตให้ใช้วันนี้ ให้เต็มที่ ใช่
อืม
ครับ
อันนี้คือมัน เอฟเฟกต์เลยใช่ไหมรู้สึกเลยใช่ไหม
อ๋อรู้สึกครับรู้สึกเพราะเหมือนแบบพอยิ่งโตนะมันแบบเราทำงานอย่างเงี้ยเวลาในวันวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วถูกไหม
อ่า เร็ว พอภาระเยอะเพิ่มขึ้นหลายอย่างเพิ่มขึ้นเวลาจะยิ่งน้อยลง
เออ ใช่ใช่ครับมีหน้าที่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบบางทีเราก็ อย่าแค่คิดเรื่องงานอะไรเงี้ยค้นหาตัวเองค้นหา essence ของตัวเองข้างในบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
เจ๋งนะผมชอบ แล้วทีเนี้ย
ครับ
นอกจากการดูหนังแล้วเนี่ย พอจะมีหนังไทยที่แบบชอบหรือว่ารักแล้วก็แบบดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อบ้างไหม
หนังไทย
ชอบหนังไทยชอบแนวไหน
หนังไทย เออจริงๆชอบดูหนังแบบพี่พุฒนะพี่เพราะว่า
เรื่องอะไรนะ
หนัง feel พี่พุฒอะไรเงี้ย
ฟิวิพุทธ
ใช่หนังที่มันอิงเรื่องจริงอะไรเงี้ย
4King อย่างเงี้ยนะมือปืน
4 King มือปืนเราก็ไปทางนั้นเลยแล้วกันหนังไทยชอบ
อ่า
4 King ชอบมือปืนชอบวัยหนุ่มครับนี่
อืมประมาณทางนี้เลย แล้วหนังต่างประเทศชอบดูของใครผู้กำกับหรือแบบแนวทางที่เราดูแล้วเอามาเป็น reference ในการแสดงของตัวเราเอง
อื
เหมือนกับไอดอลในการแสดงเป็นใคร
ม
อยากแล้วเอาคนนั้นมาทำการบ้านยังไงบ้างถ้าในการเป็นนักแสดง
อ่า ส่วนใหญ่ก็มีหลายคนครับแต่ก็ถ้าให้นึกแล้วก็มี Daniel Day-Lewis
อ่า
Daniel Day-Lewis มี Tom Hanks
อ่า
Tom Hanks แล้วก็ ใครวะ พี่นกฉัตรชัยไหม
<laughs>
<laughs> ฝั่งไทยก็มีครับ หลายคน ใช่ครับก็ค่อยๆดูแต่ละคนแล้วก็ตกตะกอนมาแล้วมันก็ซึมซับมาเอง
อืม
Daniel Day-Lewis ว่ารู้สึกว่า Daniel Day-Lewis อ่ะ คือที่ชอบ Daniel Day-Lewis อะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นนักแสดงที่เล่นแต่ละเรื่องอะเขาเข้า character ได้แตกต่างทุกเรื่องเลย
ใช่ใช่
มันไม่ซ้ำเลย
คน คือคนมองออกว่าเล่นเรื่องเนี้ยเป็นคนอื่นเล่นเรื่องนี้เป็นคนอื่นเล่นเรื่องนี้เป็นคนอื่นแต่ว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่ครับ เป็นคนคนเดียวกัน
แดเนียลเออนั่นแหละคนเนี้ยชอบมาก
เออใช่ครับ
แล้วก็ทอมแฮงค์ ยิ่งทอมแฮงค์ยิ่งช่วงหลังๆที่แบบมีเรื่องแบบ ลดน้ำหนัก คือเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักที่เราก็ก่อนถ่ายต้องลดลงไป50โลอย่างเงี้ย
อ่า ทอมแฮงค์เหรอฮะ
เออมันมี
ไอยอันนี้เรื่องอะไรนะพี่ไอ้ที่
จำไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรแต่
หรือคริสเตียนเบลเปล่า ที่ลดน้ำหนักว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทอมแฮงค์เออต้องเดี๋ยวลอง search ไม่รู้เรื่องอะไรถ้าสมมติว่ามี
ทอมแฮงค์เนี่ยเหรออ๋อ
budget ก้อนใหญ่ แล้วก็ให้ทำหนังเรื่องหนึ่ง มีหนังในหัวไหมว่าอยากทำแบบไหนแนวไหนเอาใครเป็นนักแสดงก็ได้เงินไม่จำกัด
อ่าก็น่าจะเอาแก๊งวัยหนุ่มมา
เอาแก๊งวัยหนุ่มมา
<laughs> เอาเพื่อนๆมานั่นแหละ
อ่าทำเป็นหนังแนวไหนอ่ะ
อาจจะแบบเพื่อนๆมาประมาณแบบ70%แล้วก็อีก 30%เราหานักแสดงใหม่ๆหรือแบบเด็กรุ่นใหม่ที่เขาแบบมีใจรักในการแสดงขึ้นมา
อ่า อ่า อยากทำ อ่า
ใช่
แล้วทำเป็นหนังเกี่ยวอะไรครับ
หนังเกี่ยวอะไรคือผมมันยังอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบ
เอาแค่นี้เอา
ธีมจริงๆแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นหนังในทิศทางแบบว่าชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า local ไทย
อืม
something เกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละครับ
อ่า
คล้ายๆกับที่พี่พุทธเขาทำอะไรเงี้ยเอาเด็กช่างมาเล่า
เออมันคือไทยใช่ไหมเออ
เกี่ยวกับใน มันเป็น fact มันเป็นเรื่องที่มันแบบเคยเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะส่วนตัวเราอะชอบดูสารคดี
fact พวก fact พวกอะไรใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยแบบอยากเอาสารคดีอะไรบางอย่างหมายถึงว่าเอ้ยถ้าเอาเรื่องพวกนี้อาจจะทำเป็นสารคดีก็ได้นะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เอามาทำเป็นอาจจะทำเป็นหนัง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย
พูดถึงวงการบ้านเรา มีอะไรอยากจะฝากไหมพี่ในฐานะที่พี่เป็นทั้ง คนแสดงบวกถึงเป็นคนดูผลงานในประเทศไทย
อืม
มีอะไรอยากฝากเกี่ยวกับวงการหนังบ้านเราไหมพี่
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรจะฝากอะไรเยอะนะครับ แค่หมายถึงว่ามัน เหมือนหนังบ้านเราตอนนี้คนก็เริ่มกลับมาดูหนังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขอบคุณมากที่แบบว่าคนไทยกลับมาดูหนังว่าตอนช่วงก่อนนั้นคิดว่าหนังไทยมันจะซบเซาไป
อืม
แบบคนอาจจะไม่ได้แบบมีหนังให้ดูน้อยแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ปิดโรงเนี่ยเหรอไม่ผมก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอเห็นคนมาแบบกระตุ้นมาอินกับหนัง
เริ่มแบบ
คึกคักอะไรเงี้ย ขอบคุณ happy ที่เห็นแบบทุกคนกลับมาดูหนังไทยอะไรเงี้ย
แล้วก็ตอนนี้สุดท้ายแล้วตอนนี้ คุณเบนมีผลงานอะไรที่กำลังจะปล่อยบ้างครับบอกได้เลยตรงนี้แชร์ได้เลย
ก็มีมือปืนนะครับวันที่27พฤศจิกายนนี้ก็ฝากมือปืนด้วยครับผมหนังเรื่องที่4ของพี่พุทธ
อ่า
ใช่
ของตัวมีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
เพลงอ่ะเพลง
เพลงฝากหนังก่อนดีกว่าฝากหนังอย่างเดียวเพราะว่าเพลงยังไม่ชัวร์ว่าจะปล่อย
โอเค เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ใช่ก็ฝากหนังก่อนแล้วกันครับมือปืน27พฤศจิกายนนี้ครับ เสพย์หนัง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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโบรขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องดีใจมากๆที่จะได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและไปพบ
ดีใจจริงเหรอ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอให้ท่าน เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ลูกผมว่าไม่เข้า มุมนั้นเนาะ
นะพี่ลองพูดดิประโยค
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหล1 2
ฮัลโหลฮัลโหล 3 4 3 4ฮัลโหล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 โอเคลองไป
ฮัลโหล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 